เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตนี้เหมือนเรากำลังอยู่ในโลกจำลองบางอย่าง เราตื่นมาก็ทำสิ่งเดิมๆ กิน นอน ทำงาน มีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง แล้วก็ตกอยู่ในวังวนเดิมเหมือนก๊อปวางซ้ำๆ นี่แหละ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังสารวัฏวงจรการเวียนว่ายตายเกิด ที่เหมือนเราถูกขังอยู่ในเกมที่ไม่มีวันจบ โลกนี้อาจไม่ใช่ The Matrix ของคอมพิวเตอร์ แต่เป็น Matrix ของจิตเราเอง ระบบที่เราไม่รู้ว่ามีอยู่ ในภาพยนตร์ The Matrix ตัวละครถูกป้อนภาพลวงตาให้คิดว่านั่นคือโลกจริง ในชีวิตจริงเราก็เหมือนกัน เราเชื่อว่าร่างนี้คือเรา ความคิดนี้คือเรา ความรู้สึกนี้คือเรา แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ทั้งหมดนี้คืออนัตตา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เราเหมือนถูกโปรแกรมด้วยความอยากและอวิชชา ระบบนี้ทำงานด้วยตัณหา คือความอยากในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ความคิด ยิ่งเราอยาก เราก็ยิ่งอยู่ในเกมต่อ โค้ดลับของสังสารวัฏใน Matrix ถ้าคุณเห็นโค้ด คุณจะรู้ว่า โลกนี้คือภาพลวงตา ในสังสารวัฏก็เหมือนกัน ถ้าเราเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา เราจะเริ่มเห็นโค้ดของเกมชีวิตนี้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี่คือ keyword ที่พระพุทธเจ้ามอบให้เรา มันคือการเห็นความจริง ว่าทุกสิ่งชั่วคราว ไม่มีตัวตนถาวร ทำไมเรายังติดอยู่ในเกม เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่ เราเชื่อว่าเราต้องชนะ ต้องได้มากขึ้น ต้องดีกว่าคนอื่น แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่มีใครชนะเกมนี้ได้ เพราะรางวัลของเกมคือ กลับมาเล่นอีกครั้ง เหมือนคุณเล่นเกมออนไลน์ที่ไม่มีวันจบ เลเวลสูงขึ้นก็จริง แต่วันหนึ่งตัวละครก็ต้องตาย แล้วเราก็สร้างตัวใหม่ เล่นต่อไปเรื่อยๆ ตอนที่ สี่ ทางหลุดออกจาก Matrix ในหนังการหลุดออกจาก Matrix ต้องกล้ากินยาเม็ดแดง ในธรรมะ การออกจากสังสารวัฏต้องกล้ากินยาตื่นรู้ ยานี้ชื่อว่า อริยมรรคมีองค์แปด ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าสอน สัมมาทิฏฐิ เห็นความจริงของชีวิต สัมมาสังกัปปะ คิดอย่างไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา พูดอย่างมีสติ สัมมากัมมันตะ ทำสิ่งที่ไม่สร้างกรรมชั่ว สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพอย่างสุจริต สัมมาวายามะ เพียรละชั่วทำดี สัมมาสติ ระลึกรู้ในปัจจุบัน สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นด้วยความสงบ นี่ไม่ใช่สูตรลับที่ซ่อนอยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่มันคือเส้นทางที่ตัดโค้ดของความยึดมั่นในจิตเรา ตอนที่ ห้า หลุดพ้นไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การปฏิเสธชีวิต แต่คือการอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกครอบงำ เหมือนคุณยังอยู่ในเกม แต่ไม่ลืมว่ามันคือเกม และเมื่อถึงเวลาคุณก็วางจอย เดินออกมาอย่างสงบ ถึงเวลาตื่นหรือยัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อรู้ความจริงตามความเป็นจริง จิตย่อมหลุดพ้น คำถามคือ คุณอยากตื่นจาก Matrix นี้ไหม หรือจะอยู่ต่อในฝันเดิมๆไปอีกนับภพนับชาติ ถ้าคุณตื่น คุณจะรู้ว่า เรามีชีวิตนี้เพียงเพื่อเรียนรู้ แล้วก้าวออกจากเกมแห่งสังสารวัฏตลอดกาล ทางที่ง่ายที่สุดคือการฟังธรรม ธรรมะที่จะทำให้จิตได้เกิดปัญญา และรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว เราคือจิต คือธาตุชีวิตที่มาหลงเพราะความไม่รู้แค่นั้นเอง